คันใหญ่เหลืองรถจะพังนะรถผม
กูช่วยอยู่กูช่วยมาไม้หมด
โชคมาแล้วเพื่อนโชคมาแล้วโชคมาแล้ว
มาตินมาย่าง
ไอโชคอยู่ตรงบันไดเห็นป่ะ
อยู่หมดพี่
ผมอยู่นะผมอยู่
เอาได้นะเว้ยเล่นได้นะ
เป็นไงแค่บอกว่าผมอยู่คือ
ไม้หมดนะ
งั้นน่ะ
กบขาวนั่งสองอ่ะกบสองสีขาวใครใช้อยู่ป่ะ
ไอหางกู
ไอแท็กชมพูพังนะแท็กชมพูจะพังนะของมันอ่ะ
ที่ผมพังนะรถผมพังนะ
ไหน
เห็นกบสีโชคป่ะ
ลงบันไดลงบันได
กบเหลืองมันต้องกบเหลืองมาแล้วมาเร็วมาเร็ว
แล้วพี่มันลงแล้วเพื่อนลงแล้วมา
ลง เหลืองนะ
มีข้อหลังแฟงระวังเล่นให้แบ็คหลบดิ
พี่ใครปืนยิงผมคนนึง
โอ้ อะไรนั่นเนี่ยโอ้ โอ้โอ้กูสะดุดเอ้ยเป็นไรอ่ะตัวกูอ่ะ
กูชุบไปอยู่ชุบไปกูชุบไปแล้วนะกูชุบไปแล้วกูชุบไปแล้วแล้วมึงหิวอะไรควายมึงหิวอะไรโง่
เหี้ยอะไรมึงไงสัตว์
เฮ้ย
กูไปแล้วมึงหิวอะไรควาย
คุยอะไรแล้วมึงคุยอะไรสัตว์
ไอ้เหี้ย
ขวาขวาหิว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 ได้
ไอ้เหี้ยกูจะบอก
ไอ้เหี้ยสเต็งอยู่ก็ถูกได้
ปากดีไม่เหรอไอ้เหี้ยโง่คุยอะไรสัตว์ปากดีดิปากดีเยอะไอ้เหี้ยปากดีดิ ปากดีดิสัตว์ปากดีดิควายมีแค่จำนวนโง่มีแค่จำนวนควายปากดี
ตายเหี้ยมันยังไม่รู้ตัวเลย
มันไม่รู้ตัว
ไม่ต้องแย่งกันเล่นไม่ต้องแย่งกันเล่น
กูปิดเองอันเนี้ย กูปิดเองเป๊ป
มีแค่จำนวน
ฟาด
สมองก็ไม่มีจำนวนคนมีแค่
ฟาด
เลยพี่
เฮ้ยชุบบังเลยดิ
เบียร์ลงมาเบียร์
อ๋อไปเลยพี่เลตายนะพี่เล
เดี๋ยวชุบเองเดี๋ยวชุบเอง
พี่เลตาย
ชุบใครอ่ะชุบใครไปเนี่ย
ชุบพี่เซิร์ฟแล้ว
โอเคชุบไอ้นี่สวยโง่ไอ้ควายมึงโง่ดิเอ้ยพ่อมาดิเหี้ย ต่อไอ้สัตว์
บังเมาศพนี้บังผมห่อให้บัง
ควายไอ้ควายไม่มีสมองไอ้เหี้ยมีแค่จำนวนคน
โอ้โหบังเอาไปบังหมอมาบัง เอาผมต่อยนะคุณหมอถ้ายังไม่หยุดไล่อ่ะคุณหมอ ผมต่อยนะ <laughs> หวยเอ้ยมันคงรอดอะมั้ง เอาไอ้เธอไปไหนอะ เฮ้ยพี่ไปด้วยน้องพี่ไปด้วยน้อง
ตาพี่ เดี๋ยวถ้าพี่หิวพี่บอกผมนะผมมีอาหารเต็มเลยพี่
ได้น้องฮะ
นะครับ
แอมมาดี
10,000
ไอ้เหี้ยหมอ
ขึ้นไปฟังได้รถยังอ่ะ
ถ้าหมอมันจะแย่งศพแล้วฆ่าหมอได้เหรอวะ
ตัวเดียวเมื่อกี้
ได้
ช้ากันเว้ยจริงเราจะสวนได้แต่แรกเราไม่สวนกันไว้ตอนตำรวจกว่าจะมาคือเราหนีได้เมื่อกี้เราสวนได้อยู่
ออกมาเอ้ยผมห่อออกมา
อยู่ไหนอยู่ไหน
เราเมื่อกี้เราห่อ
เคสอยู่นะไอ้สัตว์เขา
เฮ้ยน้องน้อง กลับมาน้องไม่มีอะไร
แล้วถูกแล้วถูกแล้ว
ว่าไงนะพี่
เอ็งเล่นเลยเอ็งเล่นเลย
อยู่พี่อุ้มอยู่
นะอุ้มอยู่นะใครไม่ได้อุ้มบ้างอ่ะเอาเพิ่มดิ
ผมไม่ได้อุ้มพี่ผมไม่ได้อุ้ม
มึงรวมกลุ่มกันอ่ะแล้วมึงไปหามันใส่มันต่อเลยเอาเรื่อยๆเลย
ผมเข้าเลยไปซื้อกาแฟนะ
เธอให้เธอรวมเลย
ไอพี่ผมอุ้มอยู่พี่แล้วอุ้มก็หลายศพพี่
เฮ้ยเอามาให้เด็กใหม่นี่ดิพี่เธอ
เอาให้ไอเวส
ไปรวมกลุ่มดิไปรวมกลุ่มมึงต้องเติมมึงต้อง rotate เคสเรื่อยๆเลย
เฮ้ยเฮ้ยตอนนี้อยู่ตรงเขาองุ่นเขาองุ่นกูไล่อยู่เคสหนึ่งมีฮอตำรวจคันหนึ่งตามอยู่กบสองสีขาว
ไปทางไหนไปทางไหนไปทางไหน
ไล่ไปก่อนไล่ไปก่อน
กูไม่ได้อุ้ม
อ้าวแต่คนไหม
ไปทางไหนก๊อตไปทางไหนกูจะไปดัก
ตามกูนะตำรวจตามกูอยู่
วนอยู่เขาดีจีตรงเนี้ยมีฮอแท็กอยู่ใช่กบสีขาว
กบสองมันเล่น story ได้แล้วใช่ปะกบสอง
จะเอาศพมาศพที่กูดิ
กบสอง
มาใช้แล้วนะ
มันเอามาใช้แล้วนะ
เปลี่ยนใจแล้วมึงไม่ต้องไปหาเว้ยมึงช่วยเพื่อนตอนเนี้ยคนที่ไม่มีเคสอ่ะ
ตามกูนะตำรวจตามกูนะกูอุ้มสองอยู่นะเว้ยตำรวจตามกู
ไปช่วยเพื่อนดิ
มีใครมือเปล่าป้าเตรียมกาแฟสเปรย์อาหารหน่อยได้ปะ
อุ้มไปเลยเถอะ
เขา
ใครที่ไม่มีเคสอ่ะไปช่วยเพื่อนนะ
จุดล่าสุดเลย
เคสนะถ้าพี่
ใครไม่มีเคสอะมึงอย่าขับรถมั่วซั่วนะเว้ย
อยู่ตรงไหนพี่อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
เขาค่ายทหารมาหน่อยมีสองเคส
ดีจี
แยกไปเคสนึง
แบ่งไม่ได้เลยแม่งขโมยรถแม่งมาแม่งล็อก
ใครว่างอ่ะรถใครว่างอ่ะตอนนี้มันยังไม่แตกเลยยื้ออยู่มาเอาเคสไปเอาเคสนึง
แฟงมึงต้องหาทางมาไอ้แฟงหาทางมาเลยให้คนยิงมึงอ่ะ
แพงดิอยู่ไหนกัน
โอ้โหแล้วตกน้ำไม่ตัดเลย
โฮมโปรน้องเคสเนี่ย
ใครจะมาไหม
มันแตกสองแล้ว
ไหนพี่ตกน้ำตรงไหนผมก็มาหาเคสเขาเขื่อนพี่เซิร์ฟเดี๋ยวไปรับ
พี่แพ้ผมครับ17 เดือน
VDWTF 15
ไหนแล้วอ่ะไหน
ไอ้แว็กทักไอ้เซิร์ฟ
อะไรนะพี่
ทักเซิร์ฟหน่อย
ผมไม่มีเพราะโทรศัพท์ผมติดบินเนี่ยพี่
มันขึ้นแล้ว
ผมหาพี่ได้
นี่แถวเรียบ
อุ้ยเสียงกระตุกเอ้ยเป็นเพราะเน็ตผมหรือเปล่าอ่ะ โอ้ย
เซิร์ฟกระตุกว่ะพี่
เฮ้ยใครมือว่างเปล่าเอาของให้โชคดิโชคมันอุ้มอยู่น่ะ
พี่โชคอยู่ไหนพี่
อยู่เขา
มีใครมาค่ายทหารยังพี่
เขาอะไรนะพี่
เขาเมืองตอนนี้เจอกันปั๊มไดโนเสาร์ได้ปะ
ว่างมัน
ได้พี่ได้ผมอยู่เลเวล
ใช่ขอกาแฟสเปรย์อาหารนะ
กาแฟโอ้ชิสเปรย์ผมมีพี่อาหารผมมีไม่มีกาแฟอย่างเดียวพี่
ซื้อเลเบลดิซื้อเลเบล
ได้พี่ได้
ไอ้เป๊ปวันนี้เรามีคนเข้าแก๊งเพิ่มปะ โดนแล้วเหรอ โล
พี่เป๊ปอยู่
ไม่โดน
พี่เป๊ปอยู่พี่
โดนไล่อยู่โดนไล่อยู่พี่
เบมอยู่เหรอ
อยู่เบมอยู่อุ้มสองพี่เราจะแยกไปเอารถตลบก่อน
ตำรวจเลเบลพึบนะ
ทะเลทรายเหรอเวท
ใช่
ใช่เวท
ใช่ใช่ใช่
ตำรวจตกน้
สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ งงว่ะ UI ใหม่แม่งงงว่ะ
เวทอยู่สมิธพี่
มีใครจะส่งน้ำอาหารให้นะ
เดี๋ยวพี่ไปรับ
เฮ้ยมีใครรับเซิร์ฟได้เปล่า
พี่ก๊อตผมอยู่บ้านชมวิวองุ่นนะพี่ก๊อต
บ้านชมวิวอ่ะ
เพื่อนอ่ะ
ฮัลโหลพี่โชคพี่โชคผมจะถึงปั๊มไดโนเสาร์แล้วพี่
ตรงปั๊มอะตรงปั๊มล่างปะ
ปั๊มไหนอะพี่
ปั๊มบ้านเราอะ
เอาปั๊มพล
ตำรวจไล่พี่ดิอยู่เขากังหัน
ได้เดี๋ยวไป